ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาทำข้าวต้มกุ้งกันนะคะ ทีนี้เราจะทำข้าวต้มกุ้งถ้าเราจะทำสักชามสองชามเราก็เอาชาม ใส่น้ำนะคะทีนี้น้ำเดือดด้านนี้ค่ะ ถ้าเราจะทำหนึ่งชามแล้วก็เอาน้ำนี่หนึ่งชามเอาง่ายๆนะคะที่บ้านเรามีอะไรสะดวกก็ใช้อย่างนั้นจะน้ำนี่หนึ่งชามนี่ก็ใส่ลงไปก็นี่อยากใส่ลงไปแล้วนะคะ หนึ่งชามค่ะ พอน้ำเดือดแล้วเราก็จะมาใส่รากผักชีนะคะ เพื่อให้น้ำแกงเราหอม ใส่ผงปรุงรสหมูนะคะครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาว หยอดลงไป น้ำปลาสักหน่อยหนึ่ง เป็นอาหารที่ทำง่ายๆถ้าเราอยู่บ้านทำกันทำรับประทานกันก็ นี่ได้ข้าวสวยหนึ่งถ้วยนะคะ แล้วก็ ต้มให้เดือดนะคะ รอให้เดือดก่อนนะคะ พอเดือดแล้วเราก็มาใส่กุ้ง กุ้งเวลาเราซื้อมาแล้วเราก็ ต้องแกะเปลือกนะคะแล้วเก็บหางไว้แล้วก็ แล่ส่วนกลางนี้เอาไส้ดำออกนะคะแล้วก็ผ่าซีกให้มันลึกๆเข้าไปค่ะ เนี่ยค่ะผ่าลึกๆเข้าไปนะคะให้มัน แหวกออกมาแบบ เป็นอาหารทำง่ายแล้วก็อร่อยนะคะเราทำเองก็ ของสดๆดี ถ้าไปซื้อข้างนอกก็แพงมากเหมือนกัน <laughs> ถ้วยหนึ่งก็หลายสตังค์ เนี่ยค่ะ ทำรับประทานเองชอบกุ้งมากแล้วก็ใส่มากหน่อย พอสุกแล้วเราก็จะใส่ ต้นขึ้นช่ายกับ ผักชีนะคะ ใส่ตั้งฉ่ายค่ะ เอาฟองออกสักหน่อยนะคะ แล้วก็ปิดไฟเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่กระเทียมเจียว เจียวให้มีน้ำมันหน่อยนะคะ เนี่ยพอมีน้ำมันนิดหน่อยลงไป เนี่ยใส่ลงไปก็หอมเลยค่ะ แล้วก็ใส่พริกไทยนะคะ อย่างนี้ก็เนี่ยไวมากแป๊บเดียวก็ทานได้แล้ว นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาสืบใส่ชามนะคะ ค่ะก็ต้มกุ้งก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทำไม่ยากเลยใช้เวลาก็ไม่มากเท่าไหร่นะคะ เวลาเราอยู่กับบ้านอยากจะทานรับประทานเองก็ทำได้เลยง่าย ๆนะคะ เดี๋ยวโอกาสหน้าเราพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ